อาจารย์คะอาจารย์คะ หนูอยากทำเฟอร์นิเจอร์ไม้หนูต้องใช้ไม้อัดชนิดไหนดีคะ
ไม้ที่เราจะใช้กับงานเฟอร์นิเจอร์นะครับหรือไม้ที่เราจะมาใช้ในการทำเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเรานะครับว่ามีกี่แบบมีอะไรบ้าง นะครับเอาข้อแรกเลยนะครับ ไม้บนโต๊ะเนี่ยครับถ้าเรียกกันตามภาษา ทางการเขาเรียกว่าไม้อัดหรือว่า ply wood มาตรฐานเนี่ยเหมือนกันหมดเลยก็คือ4 คูณ 8 ฟุต หรือ122 คูณ 244 ความหนาก็มีแล้วแต่ชนิด ชนิดแรกนะครับจะเป็นตัวนี้ชนิดแรกนะครับคือตัวนี้ครับที่เราจะเห็นกันเยอะในเฟอร์นิเจอร์ราคาถูกหรือเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ตามห้างทั่วไปนะครับพวกงานน็อกดาวน์นะครับก็คือไม้อัดปาติเกิล ไม้อัดปาติเกิลนะครับเป็นไม้อัดที่ ทำมาจากขี้เลื่อยหยาบนะครับและอัดขึ้นมาด้วยกาวนะครับราคาถูกนะครับเนื้อจะไม่ได้เรียบลื่นมากมายนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือส่วนใหญ่เขาจะปิดผิวมาจากโรงงานนะครับจะปิดผิวเมลามีนปิดผิวลามิเนตปิดผิวอะไรก็แล้วแต่ PVC ก็แล้วแต่เขานะครับ ก็เหมาะกับพวกงานน็อกดาวน์นะครับแต่ถ้าเป็นงานเฟอร์นิเจอร์ที่เราเป็นช่างทำเองหรือว่าช่าง built-in เนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้กันเท่าไหร่นะครับยกเว้นว่าถ้ามีโรงงานหรืออุตสาหกรรมหรือมีเครื่องจักรในการตัดเนี่ยจะใช้เพราะว่าปาติเกิลเนี่ยข้อดีของมันก็คือราคาถูก นะครับน้ำหนักไม่หนักมากข้อเสียมันคือ มันบิ่นง่ายมันแตกง่ายเพราะว่าขี้เลื่อยมันหยาบเนาะแล้วก็ใช้ไปนานๆมันจะมีการให้ตัวหรือการหย่อนตัวของตัวไม้เองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีตัวใหม่ออกมาเป็นปาติเกิลแบบกันชื้นนะครับที่ช่วยกันเรื่องของความชื้นได้แต่ว่าอาจจะยังไม่แพร่หลายนะครับไม่ได้มีขายทั่วไปด้วยนะครับที่มีขายทั่วไปมีปาติเกิลแบบธรรมดาเนี่ยนะครับซึ่งเอามาทำได้สำหรับเฟอร์ที่ไม่ โดนความชื้นนะครับพวกชั้นวางอะไรที่มันเบาๆไม่หนักมากเพราะว่าตัวไม้เองไม่ได้แน่นมากนะครับทีนี้พอเวลาเอาไปประกอบเอาไปยิงสกรูเอาไปยึดน็อตแล้วรับน้ำหนักเนี่ยมันอาจจะหลุดลุ่ยได้ง่าย ตัวต่อมานะครับ ที่จะเห็นกันบ่อยแล้วก็อยู่มานานมากนะครับคือตัวนี้ครับ ไม้อัด MDF นะครับ MDF นี่เขาเรียกว่า MDF เปลือยนะครับ MDF เปลือยก็คือ ไม้ M ที่ไม่ได้เคลือบสีเคลือบฟิล์มมานะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นในงานบิวที่ส่วนใหญ่ที่นิยมกันนะครับแต่ก็ยังมีหลายคนที่บอกว่าบางยี่ห้อมีฟอร์มาลดีไฮด์จากกาวนะครับทำให้มีกลิ่นเหม็นของ MDF นะครับเขาขึ้นอยู่กับเกรดของไม้ด้วยว่า เราซื้อมาจากที่ไหนนะครับแต่บริษัทก็จะไม่เหมือนกันอยู่ที่กาวเขาบางกาวก็เหม็นมากนะครับเหม็นจริง ตัว MDF เนี่ยจะคล้ายๆกับปาติเกิลนะครับเป็นไม้ที่ทำมาจากขี้เลื่อยละเอียดนะครับขี้เลื่อยของไม้ละเอียดน่าจะเป็นไม้ยูคาลิปตัสไม้ ยางไม้อะไรแล้วแต่โรงงานเขานะครับ ก็จะบดละเอียดมาอย่างนี้นะครับเป็นเนื้อละเอียดเลยนะครับกล้องดูได้นะครับ เป็นเนื้อละเอียดเลยไม่มีรูพรุนเลยผิวเรียบมากนะครับผิวเรียบมาก นะครับข้อดีของมันก็คือราคาไม่แพงนะครับแพงกว่าปาติเกิลนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังถือว่าถูกอยู่นะครับแต่ข้อเสียของมันคือน้ำหนักเยอะนะครับน้ำหนักเยอะแล้วก็โดนความชื้นไม่ได้นะบวมนะครับโดนน้ำแล้วบวมนะครับแล้วก็อาจจะมีการขึ้นราขึ้นอะไรได้บ้างดังนั้นเวลาไปทำงานเนี่ยก็ต้องมีการปิดผิวและเคลือบสี นะครับปิดผิวและเคลือบสีปาติเกิลลืมพูดไปปาติเกิลเนี่ยครับ ก็เวลาใช้งานก็ต้องปิดผิวนะครับทำสีไม่ค่อยได้เพราะว่ามันไม่เรียบเนาะ ส่วน MDF เนี่ยต้องปิดผิวและเคลือบสีนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีทึบนะครับก็ไม่ค่อยมีใครทำสีลายไม้เพราะมันไม่มีลายไม้นะครับก็จะมีปิดผิวลามิเนตปิดผิว PVC นะครับทำสีพ่นนะครับจะเป็นตัวนี้เหมาะกับงานใช้ภายในนะครับพวกงานที่อยู่ในบ้าน พวกโต๊ะพวกอะไรตู้โชว์ครับหัวตรงหัวเตียงอะไรเงี้ยครับจะได้ตัวนี้หรือตู้เสื้อผ้าราคาถูกก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มีตัวใหม่ถัดมา ที่แก้ปัญหาของ MDF นะครับเขาเรียกไม้อัด HMR นะครับหรือถ้าเวลาเรามาซื้อที่ร้าน พนักงานเขาจะบอกว่า MDF กันชื้น มันคือ MDF นี่แหละครับ MDF นี่แหละแต่ว่ามันเปลี่ยนกาวนะครับเปลี่ยนจากกาวธรรมดาเป็นกาวกันชื้นกาวกันชื้นนะไม่ได้กันน้ำ ก็คือพูดง่ายๆถ้าแช่น้ำเนี่ย ก็ยังมีบวมมีลาอยู่เหมือนเดิมนะครับแค่ว่าเวลามันโดนความชื้นเนี่ยมันไม่บวมง่ายมันบวมยากกว่าแล้วก็ มันเปลี่ยนรูปน้อยกว่านะครับปาติเกิลเนี่ยนะถ้ามันบวมเนี่ยมันบวมแบบบวมขยายใหญ่เลยแต่ถ้าตัว HMR เนี่ยมันจะบวมนิดนึงประมาณมิลนึงนะครับผมเคย test แล้วนะแล้วก็มีราขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ว่า มันก็ดีกว่า MDF นะครับราคาก็จะสูงขึ้นมานิดนึง นะครับอยู่กลางๆละนะครับเกือบเท่าไม้อัด ก็เหมาะสำหรับเดี๋ยวนี้ในเฟอร์ built-in นะครับ เท่าที่ดูในตอนนี้นะครับทั้งแทบจะทั่วไทยละช่างเฟอร์นิเจอร์ built-in หลายคนก็เริ่มจะใช้เป็น HMR ละนะครับ MDF นี่เริ่มไม่ค่อยเริ่มรับความนิยมละจะเป็น HMR กับปาติเกิลกันชื้น ที่กำลังมาแรงตอนนี้นะครับ HMR นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขี้เลื่อยละเอียดเหมือน MDF ทุกอย่างนะครับแต่สีจะเขียว นะครับถ้าเราไปซื้อที่ร้านเราบอกพนักงานว่าไม้อัด HMR แต่ถ้าเขาไม่รู้ก็บอกเขาว่า MDF กันชื้นเขาจะรู้นะครับ ก็ใช้สำหรับงานเฟอร์นิเจอร์ งานตู้งานโต๊ะงานอะไรภายในนะครับพวกนี้งานภายในหมดเลยนะครับที่พูดถึงเนี่ยครับ แล้วก็การใช้งานนะครับต้องปิดผิวและ ทำสีนะครับจบด้วยแบบนี้ไม่ได้นะครับจบด้วยแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยแม้แต่การชื้นได้ก็จริงแต่ว่า ก็ยังมีขี้มือได้ง่ายชิดล้างไม่ได้นะครับนี่คือ HMR เนาะ ต่อมาที่เราจะได้เห็นนะครับคือตัวนี้ นะ อันนี้นะครับ เขาเรียกว่า จะเห็นกันเยอะในพวก shop งาน loft นะครับพวก shop ที่เน้นแบบ ลายไม้เน้นแบบดิบๆนะครับ เขาเรียกว่าไม้อัด OSB นะครับ OSB นะครับ การใช้งานของตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีหลายความหนานะครับตั้งแต่ 9 มิล 6 มิล 9 มิล 12 มิล 15 มิลขึ้นอยู่กับยี่ห้อนะครับ แต่ตัวเนี้ยนะครับข้อดีของมันก็คือความหนาแน่นหรือความแข็งมันนะครับ แข็งแรงกว่าไม้อัดทั่วไป 3 เท่าเพราะมันใช้เศษไม้หยาบมาอัดซ้อนกันและอัดด้วยกาวนะครับ ทำให้มันมีความแข็งมากความแข็งยังไงครับอย่างเวลาเราหักเนี่ยครับถ้าเป็นไม้ทั่วไปเนี่ยแป๊บหนึ่งก็หักละรับน้ำหนักได้ประมาณ100 โลแต่อันนี้รับได้300 โลอะไรเงี้ย รับแรงได้มากกว่ากัน3 เท่า แต่ด้วยพื้นผิวมันไม่เรียบ ดังนั้นมันส่วนใหญ่เขาก็จะจบงานกันแบบนี้นะครับคือเอาไปกุผนังกุฝ้านะครับแล้วก็เคลือบด้วย A100 เคลือบด้วยวูสเตนเคลือบด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าใช้ภายนอกก็ยังไม่ได้นะครับมันก็จะมี2เกรดนะครับตัวนี้ เกรดภายในก็คือที่เขาไม่เคลือบสีมาเลยกับเกรดภายนอกที่เขาใส่กาวกันน้ำมาแต่ก็ยังมี ไม่ได้กันน้ำ 100% ครับเกรดภายนอกที่จะใช้กันแบบตัวนี้ก็คือเอาไว้ไปทำฝ้าภายนอก นะฝ้าระแนงเชิงชายภายนอกนะครับแต่ไม่ได้ว่าหมายความว่าเอาไปมุงแทนหลังคาไม่ได้นะเอาไปใช้งานตากแดดตากฝนไม่ได้นะครับมันจะขึ้นรานะครับเป็นราสีส้มๆนะครับต่อให้เราเคลือบยังไงมันก็ขึ้นนะครับตัวนี้นะเหมาะสำหรับงานตกแต่งง่ายๆงานดิบๆนะครับติดแล้วก็ A100 ทาจบเลยสวยเลยนะครับทำโรงงานผนังโรงงานผนังล็อบนะครับโฮมสเตย์อะไรก็ว่าไปนะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครมาทำเฟอร์นิเจอร์เท่าไหร่เพราะว่าเขาจะไปกุผนังเอาไปตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ก็มีบ้างนะครับแต่ไม่ค่อยเยอะนะครับเนื่องจากผิวมันไม่ค่อยเรียบนั่นเอง นะครับ มาจะเป็นกลุ่มนี้ครับที่เราเห็นเยอะนะครับ กลุ่มไม้อัดยางนะครับ แบบนี้นะครับก็มีหลายความหนาไม้อัดยางทำมาจากอะไรนะครับไม้อัดยางทำมาจากแผ่นวีเนียร์ที่เขาฝานจากท่อนไม้บางๆมาครับเรามาซ้อนกันเป็นกากบาท ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามความหนาของไม้นะครับด้วยกาวนะครับ ก็จะมีหลายเกรดนะครับ เกรดกันน้ำเกรดธรรมดาเกรดไส้กวงไส้เต็มไส้ไม้ไส้ MDF นะครับดังนั้นเวลาไปซื้อเราก็ต้องเลือกให้ดีนะครับว่าเราไปซื้อไม้อัดยางเกรดไหนนะครับ อย่างอันเนี้ยไม้อัดยาง SO นะครับเกรดก็เกรดจะไม่ตันมาก นะครับ มันจะมี SO SA SI นะครับที่เขาเขียวจะระบุไว้ มันก็ส่งผลต่อราคา แต่ถ้าในมุมของช่างจริงก็จะมีไม้อัดยางเกรด A เกรด B เกรด C ใช่ไหม A1 A2 A3A นะครับแต่ถ้าในคางคนขายแล้วเขาจะมีเกรดของเขานะครับ จะมีเกรด SO นะครับ เกรด SI เห็นไหมครับ SI อันนี้คือไส้ไม้ไส้เต็มนะครับไส้จะเต็มเลย นะครับเกรด SO ไส้ก็จะกวงมานิดหน่อย นะครับแล้วก็ STA S อะไรเยอะมากนะครับเขาแบ่งเกรดกันเยอะมาก มันก็ส่งผลต่อราคาของแผ่นไม้ นะครับส่งผลต่อราคาของแผ่นไม้เนาะอันนี้ก็คือไม้อัดยางนะครับผิว ตรงนี้คือไม้ยางนะครับไม้อัดยางก็คือไม้ยางนานั่นเองนะครับผิวไม้ยางนะครับจะมีด้านหนึ่งสวยด้านหนึ่งไม่สวย นะครับในงานเฟอร์นิเจอร์ก็จะใช้ไม้อัดยางเกรด 3A คือต้องการให้ได้ผิวสวยๆเลยหนึ่งด้านนะครับแต่ไม้ตัวเนี้ยเวลาไปใช้งานก็ต้องทำสีเช่นเดียวกันเดี๋ยวไม่ก็ปิดผิวเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยกันรอยขีดข่วนอะไรไม่ค่อยได้เนาะแล้วก็สีไม่ได้สวยมันเรียบๆอย่างนี้นะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับก็จะเป็นกลุ่มนี้ครับ คล้ายๆกับไม้อัดยางนั่นแหละแต่เปลี่ยนแผ่นวีเนียร์ด้านหน้าเนี่ยจากแผ่นวีเนียร์ไม้ยาง มาเป็นแผ่นวีเนียร์ไม้สักนะครับอันนี้เป็นอัดสักนะครับอัดสัก นะครับ ตัวนี้แผ่นบนสุดนะครับเป็นแผ่นวีเนียร์ไม้สักหนาประมาณ 0.6 ถึง 0.8 มิลนะครับเป็นวีเนียร์ไม้สักก็คือโชว์ความเป็นลายไม้นั่นเองนะครับเวลาเราไปทำงานก็ทำเป็นตู้เป็นอะไรเงี้ยผูกโครงกัวโครงไม้จ้อยนะครับแล้วก็ ทำสี ตัวนี้ต้องจบด้วยการทำสีนะครับต่อให้เป็นวีเนียร์ก็ต้องทำสีนะครับที่กล่าวมาทั้งหมดต้องทำสีหมดเลยยังไม่มีตัวไหนที่ต้องมาทำสีนะครับต้องทำสีแต่พวกนี้ไม่ค่อยนิยมปิดผิวนะครับเพราะว่าผิวเขาทำมาสวยแล้วก็แค่ทำสีให้มันสวยก็พอนะครับแต่ก็ต้องระวังเรื่องเวลาจะต่อชนมุมนะครับอย่างนี้นะครับต้องต่อ 45 เพราะไม่งั้นมันจะเห็นสันเห็นไหมครับต้องเข้า 45 เพื่อไม่ให้เห็นสันไม้ ถ้าเราต่อชนอย่างเงี้ยมันจะเห็นสันไม้มันก็จะไม่สวย เข้าใจไหมครับแต่ถ้าเราต่อ 45 มันก็จะไม่เห็นสันไม้นะครับถ้าจะเอางานวีเนียร์มาทำนะครับไม้วีเนียร์ก็จะแพงกว่าไม้อัดยางขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับราคาเดี๋ยวก็ต้องไปเช็คตามแต่ละร้านละกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่กล้าบอกราคาที่ตายตัวเนาะใครอยากรู้ตัวไหนก็ทักไปถามทางร้านเขาได้นะครับวันนี้ผมมาที่สุขสวัสดิ์ นะครับค้าไม้นะครับที่เชียงใหม่นะครับก็มาขอยืมสถานที่เขาถ่ายนะครับก็ใครอยากรู้ราคาก็ทักไปทางเพจหรือว่าทางร้านเขาได้นะครับ อ่ะ นี่คือไม้อัดสักนะอัดสักอัดแอชมีหมดนะครับสั่งได้หรือแม้กระทั่งวีเนียร์เราสามารถเลือกลายได้ด้วยแล้วสั่งให้เขาแปะลงบนไม้อัดให้เรา นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับในงานเฟอร์นิเจอร์พี่อินนะครับจะเป็นตัวนี้เยอะ เป็นอัด4 มิลเนี่ยแหละแล้วไปกุบนไม้โครงข้อดีของงานไม้อัดกุโครงคืออะไรหนึ่งคือน้ำหนักเบา น้ำหนักมันเบาพอน้ำหนักมันเบาปุ๊บเวลาเราไปทำเป็นชั้นวางเป็นตู้เป็นบิวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ต้องแบกน้ำหนักเยอะพอมันไม่ได้แบกน้ำหนักเยอะเนี่ย มันก็ช่วยในเรื่องของความทนทาน นะครับความสวยงามนะครับ มันจะไม่เหมือนพวก MDF หรือว่า HMR พวกนั้นจะหนักนะครับ นี่แถมนะครับ ไม้อัดสีดำๆนี่คือไม้อัดอะไรนะครับจริงๆไม้อัดแบบนี้เขาเรียกว่าไม้อัดเคลือบฟิล์มนะครับเคลือบฟิล์มนะครับเป็นสีดำๆอย่างนี้ ตัวนี้เป็นไม้อัดที่เหมาะสำหรับที่เขาใช้สำหรับงานเทแบบ นะครับงานปูนงานก่อสร้างเขาจะใช้ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีหลายเกรดนะครับ เกรดก็คือฟิล์มตัวเนี้ยนะครับจะเอาไปเทปูนได้กี่ครั้ง5 ครั้ง10 ครั้ง3 ครั้ง2 ครั้งพังอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าตัวเนี้ยมันเคลือบฟิล์ม เหมือนผมว่ามันเหมือนฟิล์มเหมือนน้ำมันอะไรสักอย่างนะครับฟิล์มอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าผมเคยถามพนักงานขายเขาว่าถ้าจะเอาตัวนี้ไปทำเฟอร์นิเจอร์ได้ไหมเขาก็บอกว่าทำได้แต่เวลาทำสีทับเนี่ย ต้องเป็นสีน้ำมันเท่านั้นถ้าเอาสีอื่นมาทับเนี่ยทินเนอร์มันจะไปกัดตัวฟิล์ม นะครับทินเนอร์มันจะไปกัดตัวฟิล์มทำให้ฟิล์ม มันไม่ดีมันจะพองนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าเจ้านี้ไปทำก็ต้องทาสีน้ำมันอย่างเดียว นะครับแล้วก็เขาก็บอกว่าถ้าเอานี้ไปทำเอาอัดยางธรรมดาไปทำดีกว่ายังไงก็ทำสีอะไรก็ได้นะครับดังนั้นพวกนี้ก็เหมาะกับงานที่เป็นพวกเทแบบเทเสาเทปูนเทคานนะครับจะเป็นพวกนี้เป็นไม้แบบนะครับเป็นไม้อัดทำแบบ มีหลายเกรดนะครับ หลายเกรดเนาะ ก็แต่ว่าก็ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับแต่สีมันดำอย่างเงี้ยแค่นั้นเองถ้าเอาไปปิดผิวปิดลามิเนตได้ แต่ถ้าเอาไปทำสีไม่แนะนำเพราะสีอาจจะกัดฟิล์มได้นะครับถ้าจะเอาไปทำสีเอาแบบอัดยางธรรมดาดีกว่านะครับนะ ตัวหนึ่งสุดท้ายที่มาใหม่นะครับ กลุ่มไม้อัดนะตัวนี้นะครับ เป็นไม้อัด OSB ตรงสันเป็น OSB แต่เอาผิวหน้า เอาวีเนียร์ไม้ยางมาแปะ ก็เลยกลายเป็นไม้อัดยางไส้ OSB นะครับเป็นไม้ที่ผมบอกเลยว่าการบวมตัวน้อยมากเพราะว่ามันเหมือน OSB OSB เนี่ยไม่ค่อยบวมนะ ไม่ค่อยบวมแต่ตีอย่างเดียวคือมันไม่เรียบใช่ไหมครับแล้วมันก็มีราเวลาโดนความชื้น ตัวนี้มาตัดปัญหาเลยคือ1ค่อนข้างเรียบ ค่อนข้างเรียบ2ก็คือ การรับแรงสูงมากแข็งมากหนักมากนะครับดังนั้นตัวนี้ก็มาทำมาแทนมาตอบโจทย์นะว่าเอาไปทำเฟอร์แทนพวก MDF ราคาไม่หนีกันเลยนะ2ตัวเนี้ย2ตัวเนี้ยราคาไม่หนีกันเลยนะ การชื้นได้เหมือนกัน นะครับการชื้นได้เหมือนกันแต่ถ้าถามว่าตัวไหนทนกว่ากันตัวนี้ทนกว่า แน่นกว่าหนักกว่านะครับแต่ผิวมันจะเป็นแบบนี้ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับเอาไป ทำสีพ่นหรือว่าปิดผิวก็เหมือนกันทั้งคู่ครับสีพ่นปิดผิวอยู่ที่ใครชอบแบบไหนชอบแบบ HMR หรือว่าชอบแบบ ไม้อัดไส้ OSB นะครับแต่ว่าเขาเคลมว่าปลวกไม่กินนะตัวนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่ได้ลองนะครับ ไม้อัดยางไส้ OSB นะครับผมก็ไปทำเฟอร์หลายชิ้นแล้วนะครับค่อนข้างจะตรงการบิดโก่งน้อยรับแรงได้เยอะ นะครับตัวนี้แต่ว่าในงาน built-in ก็ยังไม่ค่อยนิยมมาเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความหนักอะไรของมันด้วยนะครับเพราะปกติช่างบิวเนี่ยเขาต้องมองเรื่องของน้ำหนักของตัวมันเองด้วยเขาก็จะเน้นไปทางอัดกูโครงเพราะว่าอัดกูโครงเนี่ยจะใช้ไม้จอยวิ่งใช่ไหมครับไม้อัดบางแปะเพื่อให้น้ำหนักมันเบา เนาะ อันนี้นะครับเหมือนกันนะครับอัดยางไส้ OSB นะครับมีหลายความหนานะครับ10 มิลนะครับเห็นไหมครับผิวมันก็จะเรียบ นะครับพูดง่ายๆคือเอายางไม้อัดยางเนี่ยมา mix เข้ากับไม้ OSB สองตัวเนี้ยเอามารวมกันมาเป็นตัวนี้ ได้ความแข็งของ OSB ได้ผิวของไม้อัดยาง นะครับ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างจะดีมากคือเรื่องของการความชื้นก็ดีกว่าไม้อัดยางการรับแรงการบิดโก่งตัวก็น้อยกว่าไม้อัดยางนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะเลยอีกนิดเดียว นะครับ คนถ่ายเมื่อยแล้ว มือสั่นละนะครับอันนี้นะครับที่จะเห็นบ่อยอันนี้อยู่มานานละนะครับ ก็เป็นไม้อัดยางนะครับแล้วเคลือบฟิล์ม เคลือบเมลามีนสีขาวนะครับแบบนี้ หรือเราพวกทำพวกไวท์บอร์ดพวกกระดานอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นพวกเมลามีนนะครับเป็นสีเคลือบเมลามีนนะครับ ตรงกลางนี่เป็น MDF มันเป็นไม้อัดไส้ MDF แล้วเคลือบเมลามีนเอาทำพวกไวท์บอร์ดแต่จริงๆเมลามีนนะครับสามารถสั่งโรงงานได้นะว่าอยากได้ลายไม้อยากได้สีขาวสีดำสีแดงสีเหลืองลายเขามีเล่มให้เลือกเราเลือกได้แต่ว่ามันต้องสั่งเป็นจำนวนนะครับถ้าสั่งแค่แผ่นเดียวนะไม่ได้นะครับตัวไม้อัดเคลือบเมลามีนเนี่ยนะแต่ราคาก็ ถ้าเทียบกับแปะลามิเนตแล้วผมว่าแปะลามิเนตจะดีกว่าเพราะว่าลามิเนตเราเปลี่ยนแผ่นได้แต่เมลามีนเนี่ยเขาเคลือบมาจากโรงงานเวลายกเวลาย้ายเวลาลากมันก็เป็นรอยเลยแล้วมันแต้มสีไม่ได้ ลามิเนตถ้าเราแปะผิดจะลอกออกได้ ลามิเนตเราแปะทีหลังได้หลังจากประกอบแต่อันเนี้ย มันติดมาเลยติดไม้มาเลยถ้ายกแล้วกระแทกก็เป็นรอยเลยนะครับ ก็เหมาะทำพวกไว้บอร์ดนะครับไว้บอร์ดพวกกระดานอะไรเงี้ยครับ ก็มีหลายสีนะเลือกได้นะครับพวกประตูเมลามีนก็เป็นแบบนี้ครับมันเคลือบเมลามีนเมลามีนนี่เราแปะเองไม่ได้นะครับมันจะเป็นเหมือนแผ่นฟิล์มที่ต้องอัดด้วยความร้อนนะครับ แปะเองไม่ได้ไม่เหมือนลามิเนตนะครับ ต่อมานะครับอีกตัวหนึ่งที่ แนะนำสำหรับงานที่ต้องการทนน้ำ 100% นะครับ เขาเรียกว่า พลาสวูด นะ พลาสวูด พลาสวูดมี 2 เกรดนะครับเกรดงานป้ายเกรดงานป้ายเนี่ยจะนิ่ม นะนิ่มก็คือเอาเล็บจิกลงไปเนี่ยจะเป็นรอยเล็บนะครับ จิกง่ายบิดง่ายหักง่ายอันนี้เป็นเกรดงานป้ายราคาก็จะไม่แพงมากแต่ก็ใช้ได้ทั้งภายในภายนอกตากแดดตากฝนได้หมดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวโฟม นะเป็นพลาสติกโฟมนะครับแต่ถ้าจะใช้ทำงานเฟอร์นิเจอร์มันก็จะมีเกรดเฟอร์นิเจอร์อยู่ผิวหน้าจะแข็งมากนะครับแข็งมากยิงตะปูได้ยิงสกรูได้นะครับแต่ทากาวไม่ติดอาจจะต้องหยอดกาวร้อนช่วยแล้วก็ยิงสกรูอยู่ด้วยสกรูนะครับยิงสกรูเจาะน้ำยิงสกรูเอานะครับ พลาสวูดนะครับเหมาะสำหรับงานที่กันปลวก 100% กันน้ำ 100% นะครับน้ำหนักก็ไม่หนักมาก นะแต่ราคาก็อาจจะสูง พอๆกับไม้จริงเลยไม้อัดประสานเลยนะครับ ดังนั้นก็ต้องเลือกให้เหมาะสมส่วนใหญ่เขาก็ไปทำพวกงานเฟอร์นิเจอร์ที่ต้องแช่ในน้ำงานในเรือนะครับจะเป็นพลาสวูด งานในเรืองาน เฟอร์ที่ต้องโดนน้ำแช่น้ำตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันได้เรื่องของกันน้ำ 100% อยู่แล้วนะครับ ถ้าถามว่าเฟอร์กันน้ำนะ เพราะว่า HMR เนี่ยกันได้แต่ไม่ 100% HMR แค่กันชื้น ถ้ากันน้ำเลยต้องเป็นพลาสวูดนะครับถ้าไปถามเอาพวกซีเมนต์บอร์ดสมาร์ทบอร์ดพวกวีว่าบอร์ดสมาร์ทบอร์ดสมายบอร์ดพวกเนี้ยที่เป็นซีเมนต์พวกนั้นโดนน้ำได้แต่เวลามันโดนน้ำเนี่ยมันจะนิ่มแล้วมันหักง่าย แล้วก็น้ำหนักมันเยอะเวลาตัดฝุ่นก็เยอะพลาสวูดตัดง่ายฝุ่นไม่เยอะนะครับ การรับแรงก็ระดับหนึ่งอาจจะ รับแรงได้สู้พวกไม้อัดไม่ได้ แต่ว่าทำเฟอร์ทำอะไรได้นะครับ เนาะ มาถึงตัวสุดท้าย สำหรับผู้เริ่มต้นในงาน DIY นะครับ อันนี้เขาเรียกไม้ประสานนะครับบนต้นไม้ประสานก็จะที่นิยมก็จะมีอยู่นะครับยางพาราประสานยางพาราประสานก็คือไม้ยางพาราที่เขากรีดยางอยู่ภาคใต้เลยครับพอมันกรีดยางจนถึงหมดยางแล้วเขาก็ต้องโค่นทิ้งเพราะว่ามันไม่มียางแล้วใช่ไหมครับหรือบางทีเวลาเขาปลูกเนี่ยตอนเขาปลูกทุกระยะ2 เมตรพอมันโตเขาต้องตัดออกเพื่อให้ต้นมันโตขึ้นเขาตัดออกมาเขาก็จะมาแปรรูปเป็นไม้อัดยางอย่างนี้ ก็จะมีการต่อจอยก็จะมีให้เลือกจอยนะครับ ถ้าเป็นจอยแบบหยักๆหยักๆเงี้ยเขาเรียก finger joint นะ finger joint แต่ถ้าลายต่อตรง แบบนี้ ลายต่อตรงแบบนี้เขาเรียก butt joint นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับราคาไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าล็อตนั้นเขาทำมาแบบไหนนะครับ ตัวยางพาราประสานนะครับก็นิยมกันเยอะในการทำเฟอร์นิเจอร์เพราะว่าอะไรครับ ตัดเป็นแผ่นมาแล้วก็ประกอบเป็นตู้ได้เลยแข็งแรงยิงตะปูยิงสกรูได้แล้วก็จบด้วยการทำสีนะครับแลกเกอร์ยูริเทนอะไรก็ว่าไปย้อมอะไรก็แล้วแต่นะครับมีลวดลายในตัวเองไม่ต้องมา แต่งลวดลายเพิ่มนะครับรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ พวกนี้ถามว่าทนน้ำไหม ทนอยู่แล้วครับเพราะเป็นไม้จริง เป็นไม้จริงแล้วก็เอามาอัดประสานกันนะครับทนน้ำกว่าไม้อัดอยู่แล้วนะครับแต่ข้อเสียมันคือมันหนัก แล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับอันนี้ไม้อัดยางพาราประสานนะถ้าใครจะทำเริ่มใหม่ทำเฟอร์นิเจอร์ก็เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับคือทาสีก็ลงแค่แลกเกอร์ก็สวยแล้วนะครับอันนี้เป็น Asian walnut นะครับ Asian walnut เป็นไม้ คล้ายๆไม้อากาเซียครับ ลายคล้ายไม้อากาเซียนะครับมาเพาะอัดประสานขึ้นมาเป็น Asian walnut ก็สีก็ออกค่อนข้างจะดูดี นะครับแปลกๆไม่เหมือนพาราสารนะใครที่เบื่อพาราสารก็ลองมาเล่น Asian walnut ดูผมว่าสีก็ใกล้เคียงกับไม้สักเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่จะเห็นบ่อยก็คือไม้ สนประสานนะครับสนประสานก็จะมีสนแบบ มีตาไม่มีตาก็ขึ้นอยู่กับเกรดของไม้นะครับ ก็นี่ครับเป็นไม้สนประสานอย่างนี้เลย พวกนี้เป็นไม้จริงนะครับดังนั้นการกันน้ำ หรือว่าการทนชื้นน่ะดีกว่าไม้อัดอยู่แล้ว นะเพราะตัวไม้เป็นตัวไม้จริงแต่ข้อเสียมันคือน้ำหนักเยอะแล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูงแต่ถ้าเราจะเริ่มต้นทำใหม่ๆเงี้ยถ้าหัดทำใหม่ๆก็ เล่นไม้อัดยางหรือว่าไม้อัด MDF หรือไม้อัดพวกนั้นก็ได้หรือจะ เอาแบบสวยๆเลยจบงานแล้วสวยเลยก็ เป็นกลุ่มไม้อัดประสานก็ได้นะครับก็ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวไว้ค่อย ไปอธิบายเรียนปลีกย่อยอีกทีนึงว่าหรือว่าใครมีคำถามก็ถามปลีกย่อยมาอีกทีนะครับเพราะว่าบางทีผมพูดไม่ครบนะครับในเรื่องไม้อัดก็จะประมาณนี้นะครับไล่ตามลำดับขึ้นมาใช้งานให้เหมาะสมแต่ที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เลยนะครับ ทุกชิ้นเหมาะสำหรับงานภายในหมดยกเว้นอันนี้ ที่ใช้ภายนอกได้ นะครับพลาสวูดใช้ภายนอกได้ที่เหลือ ใช้ภายนอกได้แต่ จะทนไม่ทนก็ ไม่แนะนำแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าไม่แนะนำแล้วกันนะครับเพราะใช้ภายนอกก็อาจจะต้อง protect ดีๆทำสีดีๆมากๆหรือว่าแบบนอกก็นอกได้ไม่เต็มร้อยถ้าเอานอกเต็ม 100% กันน้ำกันฝนแช่น้ำเลยต้องเป็นพลาสวูด นะครับจะจบสุดละ ถ้าเป็นไม้อื่นเนี่ย กันได้ระดับหนึ่ง อย่างพวกไม้ประสานเนี่ยพาราประสานเนี่ย ใช้ภายนอกก็อยู่ได้ประมาณสักปี2ปีก็เริ่มผุละ นะครับเท่าที่ลองเทสดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับงานกลุ่มไม้อัดนะครับแล้วเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปเกี่ยวกับงานไม้จริงนะครับว่าไม้จริงแต่ละชนิดเนี่ยไม้มะค่าไม้สักไม้ประดู่ไม้เต็งเงี้ยแต่ละชนิดเหมาะไว้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ